สบายดีทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วเด้อทุกคน กับช่องครัวหลังบ้าน กินง่ายอยู่ง่ายทุกคน ทุกคน มื้อนี้เมนูแซ่บๆ มาอีกแล้ว ก็คือไส้หมูย่างตะไคร้ทุกคนเนาะ ป๊า หอมๆ แซ่บๆ ทุกคน เมนูกำลังเป็นกระแสตอนนี้ มาทุกคน แซ่บๆ นำกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจช่องครัวหลังบ้าน กินง่ายอยู่ง่ายทุกคนเด้อ ป๊า ทุกคน <coughs> ตาแซ่บขนาด โอ้ย หิวข้าวสุด นี่ กินกับข้าวเหนียวเหมือนเดิม มา มาทุกคนกินกัน โอ้ นี่ทุกคน เฮาย่างแบบ โอ้ พุ้นน่ะ น้ำมันมันน่ะ โอ้ หอมๆ ทุกคน โอ้ นี่ ทุกคน แซ่บๆ ทุกคน มา คนกินกัน นี่ เอานี่ออกก่อน กินง่ายๆ เลยทุกคนนะ สีกได้บ่เนี่ย โอ้ ได้อยู่ทุกคน เฮาบ่มีแจ่วทุกคนเนาะ กินละลาใช่แล้ว ครับผม คักเว้ย เดี๋ยวซอยจังเลยทุกคน แซ่บ คักเว้ย จะเป็นอันใส่สุดมาทุกคนเนาะ พ่อเนาะ ครับ ครับ ว่าสิเฮ็ดแจ่วแบบ ว่าหิวข้าวแฮงทุกคน ก็เลยว่าบ่เฮ็ดซะ ครับผม รสชาติดี ຄັບ. ມາທຸກຄົນ ກິນມາທຸກຄົນ. ໂອ້ ແຊບໆທຸກຄົນ. ປາດ ໄສ້ໝູ ອຸ້ຍ ອອກເລີຍ ຫຼຸດເລີຍທຸກຄົນ. ອຸ້ຍ ແຕ່ບໍ່ເປັນບັນຫາທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ໂຄດແຊບເລີຍທຸກຄົນ ຄັກເລີຍ. ແບບວ່າມັນຫອມແບບເຮົາຍ່າງຫົວສີໄຄທຸກຄົນ. ຄັກ. ເປັນເມນູອັນແກ້ມເຫຼົ້າແກ້ມເບຍສຸດໆທຸກຄົນ. ເສຍດາຍບໍ່ທັນເຮັດແຈ່ວທຸກຄົນ. ວ່າຊິເຮັດແຈ່ວຄັກນະ. ຄັກ ແຊບ. ເດີທຸກຄົນນະທຸກຄົນ ໄປເຮັດກິນເບິ່ງທຸກຄົນ ແຊບໆທຸກຄົນ. ໄສ້ໝູຍ່າງຕະໄຄຫອມໆທຸກຄົນ ຄັກທຸກຄົນ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈຊ່ອງຄົວຫຼັງບ້ານ ກິນງ່າຍຢູ່ງ່າຍທຸກຄົນເດີ. ດຽວຄລິບໜ້າເຈີກັນໃໝ່ ດຽວຊອກເມນູແຊບໆ ຄັກໆ ຕົວໆ ນົວໆ ມາສູ່ກິນອີກ. ແລ້ວຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນເດີ.